อ่ะนี่ drop มาแล้วครับผมปลาตัวแรกของเรานะฮะผ่านไป2นาทีนะครับผม drop ปลาตัวแรกมาแล้วนะฮะ เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวไอเทมที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือปากปลานั่นเองนะครับผมเป็นไอเทมที่เข้ามาใน cash shop อันใหม่ล่าสุดเลยนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมหลังจากมีคุยกันล่างมอไปแล้วนะครับผมเขาก็มีอัปเดตไอเทมเข้ามาใหม่เป็น4ไอเทมนะฮะนั่นก็คือตัวหมวกออเตตัส2นะครับผมแล้วก็ลดความเสียหายจากกึ่งมนุษย์ลง10 เปอร์แล้วก็ auto spell heal ใส่ตัวเองได้นะครับถ้าโดนตีนะฮะแล้วก็จะมีปากปลานะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวปากปลากันนั่นเองนะครับส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นลดกึ่ง 3% นะครับผมแล้วก็เป็นทิชชู่นะฮะทิชชู่ก็ลดกึ่งอีก 3% นะครับ อ่ะเดี๋ยวมารีวิวปากปลากันนะครับผมปากปลาเนี่ยราคาที่299นะฮะก็ใครจะเติมเงินก็ฝากลิงก์เทปทูกันไว้ด้วยนะครับคุณได้บัตรเวได้ค่าขนมนะฮะสำหรับปากปลาอันนี้นะครับผมความสามารถของมันก็คือเพิ่มการฟื้นฟูของ Fresh Fish นะครับผม Fresh Fish ก็คือ Delicious Fish นั่นแหละอันเดียวกันนะครับผมก็คือกินปลาแรงขึ้น 25% นะฮะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะครับผมเมื่อผู้สวมใส่กำจัด monster มีโอกาสได้รับ Fresh Fish ด้วยนะครับผมก็หลักๆเนี่ยเป็นปากที่ทำให้ปั๊มDelicious Fish แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมมาไหนๆก็จะมาลองปากปลาแล้วนะครับผมเราก็มาลองความสามารถในการตีแล้วก็ drop Fresh Fish กันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวก็จับเวลาเอาจากกดยาเร่งนี่แหละนะฮะดูกันว่าเลือดลดไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วจะได้ปากปลาคืนมากี่อันนะครับผมตอนนี้มีปลาอยู่ที่75อันนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตีไปเรื่อยๆแล้วกันจนกว่าเลือดมันจะลดให้มันสักเกือบแดงอ่ะเพราะว่าเราจะได้เอาไว้ test ตอนกินปลาด้วยมันเพิ่มแรงแค่ไหนนะฮะอ่ะนี่ drop มาแล้วครับผมปลาตัวแรกของเรานะฮะผ่านไป2นาทีนะครับผม drop ปลาตัวแรกมาแล้วนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมก็เวลาผ่านไปประมาณ4นาทีครึ่งนะครับผมก็ได้ปลามาทั้งสิ้น1ตัวถ้วนนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าจากสคริปต์นะครับผมมันบอกว่าโอกาส drop ปลาเนี่ยประมาณ 5% นะครับผมเหตุผลที่ผมได้น้อยนะครับอย่างแรกก็คือมอนมันไม่ค่อยต่อเนื่องครับผมนี่คือ Clock Tower ชั้น3นะฮะเหตุผลที่2ก็คือผมฆ่ามอนช้านั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าใครหวังพึ่งการ drop ปลานะครับผมก็ต้องบอกว่าคุณต้องไปตีมอนที่มันอ่อนๆอ่ะแบบปริมาณมากๆอ่ะพวก Knight ลากโบอย่างเงี้ยใช้ปากปลาแล้วมันก็มีโอกาส drop บ่อยนะครับผมเพราะว่ามันตั้ง5เปอร์นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูความแรงในการปั๊มปลากันก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวถอดปากปลาก่อนนะฮะตอนนี้นะครับผมวิทย์1บวก2นะครับผมโอเคหลังจากเราลองกดปลา3ครั้งแบบไม่ใส่อะไรเลยนะครับผมก็จะได้อยู่ที่142 127แล้วก็147นะครับผมก็เฉลี่ยนะครับกดปลา1ครั้งเนี่ยประมาณ138นะฮะต่อมานะครับผมเราจะทำการใส่ปลาเข้าไปนะครับผมปลาเนี่ยความสามารถในการฟื้นฟู HP เยอะขึ้น 25% จากปลานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าถ้าใส่ปากปลาแล้วจะปั๊มแรงขึ้นเท่าไหร่นะฮะหลังจากเรากดปลาตอนใส่ปากปลามา3ครั้งนะครับผมก็อยู่ที่ 2 140 แล้วก็ 198 นะครับผมเฉลี่ยอยู่ที่ 176 HP นะครับผมต่อการใส่ปากปลานะครับผมก็แรงกว่าไอ้ตองไม่ใส่ปากปลาเนี่ยประมาณ 27% เลยนะครับผมจริงๆน่าจะ 25 แหละมันมีความแกว่งของมันอยู่นิดหน่อยนะฮะก็โอเคว่าปากปลาทำให้แรงขึ้นจริงนะครับผมต่อมานะครับผมเอาหมวกกินปลามาใส่ดูนะครับผมกินปลาแรงขึ้น 75% นะฮะสำหรับการใส่หมวกกินปลานะครับผมก็กด3ทีนะครับผมได้187 199 แล้วก็232นะครับผมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ206นะฮะแรงขึ้นกว่าปากปลาเดี่ยวๆแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับผมหลายๆคนน่าจะสงสัยกันว่าปากปลากับหมวกกินปลาใส่คู่กันและมันแรงขึ้นหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับผมสำหรับการใส่ปากปลาบวกกับหมวกกินปลานะครับผม3ครั้งนะครับอยู่ที่280 232 แล้วก็276นะครับผมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ260นะฮะก็บอกได้เลยว่ามันแรงขึ้นจริงๆนะครับผมก็ถ้าเทียบกับตอนครั้งแรกที่ไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยกินปลาครั้งนึงอยู่ที่ประมาณ130กว่าๆใช่ไหมครับผมอันนี้คือใส่มาปุ๊บ2อันเนี่ยอันนี้75อันนี้25นะครับผมก็รวมกันเป็น 100% นะครับผมก็กินแรงขึ้นเป็น260กว่าๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าแรงขึ้น 100% จริงๆนะฮะดังนั้นเนี่ยใครจะใช้หมวกกินปลาคู่กับปากปลาก็ใช้เลยนะครับผมมันคอมโบกันได้นะครับผมเพิ่มขึ้น 100% นะฮะคำถามต่อมานะครับผมระหว่าง ไอ้คู่นี้นะครับผมกินปลากับอีกคู่หนึ่งก็คือ Spring Rabbit 2อันเนี่ยเลือกอะไรดีนะครับผมก็เหมือนเดิมครับคำถามคือคุณมี strength ที่จะเอาไว้แบกเนื้อหรือเปล่านะฮะถ้าบอกว่าเรามี strength เยอะแบบ strength 70 80อะไรอย่างเงี้ยแบกเนื้อได้เป็น knight เป็นพ่อค้าอย่างเงี้ยเนื้อก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับผมแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของปลานะครับผมก็คือราคาค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่าอันนึงเนี่ยเกือบ200กว่า Zeny เลยนะฮะถ้าเทียบกับเนื้อเนี่ยคือเนื้อมันแค่ประมาณแบบ 4-50 อ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครงบน้อยอาจจะเลือกเป็นคลิปกระต่าย Spring Rabbit จะดีกว่านะครับแต่ถ้าใครงบเยอะแบกของไม่ได้นะครับผมอยากตัวเบาๆนะครับผมไม่อยากให้น้ำหนักเกิน 50% อย่างเงี้ยการใช้ combo คู่นี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับผมเพราะว่า มันเหมาะกับคนที่แบกน้ำหนักไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับปลามันเบาจัดๆเลยปลามันหนักแค่2อ่ะถ้าเนื้อนี่หนักเป็น10เลยอ่ะนะครับส่วนไอ้หมวกปลาอะไรพวกนี้เหมาะกับพวกที่แบกน้ำหนักไม่ได้เช่น hunter assassin wizard อะไรพวกนี้ที่มันแบบเอ้ยต้องปั๊มเลือดแต่มันแบกของไม่ค่อยได้นะครับหมวกปลาก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ